พูดถึงความพิเศษครั้งนี้เลยค่ะสำหรับ Verse of Love อ่ะ
ก็สำหรับ NONTIVERSE of Love นะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับที่ทาง One Bangkok นะก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมได้ร่วมเดินทางไปกันกับทาง OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิตซึ่งนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ให้ทุกคนได้มามีความสุขร่วมกันมาแชร์ส่งต่อความรักร่วมกัน แล้วก็รวมไปถึงแบ่งปันรอยยิ้มร่วมกันไปกับดนตรีของพวกเรา แล้วก็รวมไปถึงการดูแล take care ของ OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิต
ทางและทาง Ocean Life เองเหรอคะกับกับครั้งนี้มันมันมีจุดเริ่มต้นยังไงทำไมถึงต้องแบบมีคอนเสิร์ตอันนี้ขึ้นมา
ก็เป็นการรวมพลังกันนะคะ ระหว่างทาง OCEAN LIFE ไทยสมุทรซึ่งมีความเชื่อในเรื่องของรักคือพลังของชีวิต ก็นนท์ก็ได้ร้องเพลงให้แล้วรักคือพลังของชีวิต ขณะเดียวกันนนท์เองก็เป็นคนที่รักตัวเอง รักครอบครัว แล้วก็ดูแลทุกๆคนนะคะนนท์ทำสิ่งที่นนท์รักให้ดีที่สุดจากการร้องเพลงจากการแสดง เราก็เลยมาผสมผสานกัน เอาพลังของความรักมารวมกัน ในเรื่องของ NONTIVERSE of Love Concert ซึ่ง OCEAN LIFE เชื่อว่าเราต้องเริ่มด้วยการรักตัวเอง ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ดูแลสุขภาพกายใจ สุขภาพการเงิน แล้วก็ส่งพลังความรักไปช่วยดูแลโลกเราแล้วก็คนรอบตัวเราให้ดีด้วย เราก็เลยมารวมตัวกัน แล้วเดี๋ยวต้องคอยดูว่าคอนเสิร์ตจะออกมารูปแบบไหนนะคะ
พอขึ้นชื่อว่าเป็นนนท์คนก็อยากรู้เอ๊ะจักรวาลของนนท์รอบนี้จะเป็นยังไง
ครับก็อย่ากดดันกันเลยครับเอาเป็นว่าให้ทุกคนได้มาสนุกกันผมรู้สึกว่าความสนุกมันอยากให้มันเรียบง่ายอ่ะให้ทุกคนแค่แบบวางใจแล้วก็เดินทางมาเจอกันมาสนุกกันเจอเพลงไหนไปด้วยกันผมรู้สึกว่า
เออ
นั่นแหละจุดเริ่มต้นของ entertainment หรือมหรสพที่เรียกว่าคอนเสิร์ตอ่ะคือให้ทุกคนได้มาสนุกกันเพราะฉะนั้นปล่อยตัวสบายๆเลยปล่อยให้ชีวิตให้ Ocean Life ได้เขาดูแลชีวิตคุณไปแล้วก็เดี๋ยวผมดูแลพวกคุณเองในช่วงเวลานั้น
เจ้าพ่อคอนเสิร์ตของเรายังมีความกดดันด้วยเหรอ
ประมาณนั้น กดดันไหมก็กดดันตลอดนะผมผมเป็นคนที่ไม่รู้สิผมผมรู้สึกผมทำสิ่งนี้เป็นอาชีพแล้วก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับเพราะผมก็รู้สึกว่า
เออ
ยิ่งเอ่อปฏิเสธไม่ได้ว่าคนดูเราเพิ่มขึ้นทุกวัน
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างอย่างวันนี้ที่ทาง OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิตจัดอีเวนต์ขึ้นมาเนี่ยก็มีคนมาร้องแต่เช้าก่อนห้างเปิดอะไรเงี้ยมันก็ก็ไม่อยากให้ช่วงเวลาที่เขาเดินทางมาเจอเราอ่ะมันอยากให้มันคุ้มค่าที่สุด
อ่า อ่าเห็นแง้มแง้มบอกว่าเออ
เกรงใจเขา
guest ก็แน่นเลย
เออเราพูดพูด เขาห้ามพูดอะนะแต่ว่าเออครับ
อ่า เออ เพราะเราไปกลัวกลัวกลัวเหงาเหรอคะหรือว่ายังไง
ผมว่าการการมีเพื่อนเข้ามาด้วยมันทำให้คอนเสิร์ตมันสนุกขึ้นนะครับแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งสีสัน color หนึ่งอย่างปีนี้ผมทำอัลบั้มอะผมให้ความสำคัญกับสีมากๆเลยในปีนี้เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ผมค่อนข้างรู้สึกได้เลยว่ามันจะสนุกแน่ๆแล้วก็มีหลากหลายรสชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
กับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็มีเพลงใหม่ออกมาด้วย
เพลงใหม่ด้วยครับใช่
รักคือพลังของชีวิต
รักคือพลังของชีวิตครับซึ่ง
อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์
ล้านวิวไปแล้ว
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้อวดนะอันนี้บอกเฉย
ล้านวิว ล้านวิวไปแล้วสำหรับเพลงที่ตอนแรกเราทำขึ้นมาสำหรับโฆษณานี้
ๆเออ
ถือว่าเดินทางได้ไกลมากครับเดินทางได้ไกลมากแล้วก็ขอบคุณคนฟังนะครับคนฟังแล้วก็เรื่องราวน่ารักล่าสุดก็จะเป็นการที่มีคนใช้เพลงนี้ในงานแต่งอ่ะผมรู้สึกประทับใจ
เออ เออเป็นไงบ้างคะเพลงทำงานให้กับเพลงของเราขนาดนี้
ก็ โอ้ต้องขอบคุณมากค่ะ เพราะว่านนท์ก็เป็นคนที่พูดถึง Ocean Life ได้ดี แล้วก็พูดในรูปแบบที่คนฟังก็รักด้วย เหมือนกับว่านนท์แฟนเขารักนนท์พอนนท์มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ Ocean Life เขาก็คอยรัก Ocean Life เพราะนนท์ก็ช่วยพูดช่วยเชียร์ตลอด แต่ต้องเรียนว่าการทำประกันชีวิตมีประโยชน์จริง ๆ อยากให้ทุกคนได้ตระหนักถึงประโยชน์ของการทำประกันชีวิตด้วยคุณค่าของมัน มันช่วยเราได้ในเรื่องที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ถ้าเราไม่รีบทำประกันก่อนที่เราป่วยถึงเวลาเราป่วยแล้ว เราอาจจะทำประกันได้ยาก หรือเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เงินจากการทำประกันชีวิตก็จะช่วยเราได้ หลายคนมองว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ต้องเรียนว่าถ้าเข้าใจประโยชน์ของมันจริง ๆ แล้วเนี่ยมันช่วยคนจำนวนมากได้จริงๆค่ะแล้วนนท์ก็เข้าใจในคอนเซปต์นี้ก็ช่วยในการสื่อนะคะให้คนจำนวนมากที่อาจจะไม่เคยทำประกันเลย
เพลง
ไม่รู้ประโยชน์เลย แล้วก็มองไม่เห็นประโยชน์ของมัน ได้เข้าถึงแบบง่ายๆ ผ่านกรมธรรม์ที่ชื่อว่า First Love ซึ่งเผอิญก็ตรงกับชื่อของเพลง
อ่าใช่รักแรก
อันนี้อันนี้บังเอิญมากเลย
ไม่ต้องห่วงครับผมก็ฝากชีวิตผมไว้กับ
ก็สำหรับ
อ่า
โอโซเชไลฟ์ไทยสมุทรเหมือนกัน
พี่นุชก็ฝากตัวเองไว้กับนนท์ด้วยเช่นกันนะคะ คือเราไปด้วยกันพึ่งพาด้วยกัน แล้วก็อยากส่งเสริมให้สังคมไทยได้ตระหนักถึงประโยชน์การประกันชีวิต จริงๆ บทบาทหนึ่งเป็นนายกสมาคมประกันชีวิตไทยอะค่ะ อยากเห็นคนไทยเข้าถึงการประกันชีวิตแบบง่ายๆ เริ่มต้นง่ายๆ เบี้ยไม่มากสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่อายุน้อยที่เริ่มงานนะคะบริษัทไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็น Ocean Life ไทยสมุทรกับนนท์ก็ดีค่ะ
อ่าอ่ะ ฝากเลยค่ะสำหรับ Of Love ครั้งนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
ครับ NONTIVERSE of Love นะครับก็ยังไงก็ติดตามกิจกรรมทั้งหมดได้แน่นอนในตัวคอนเสิร์ตนะก็อยากให้ล็อกคิวกันไว้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับที่วันแบงคอกนะครับ
อ่า
ก็ไปเจอกันได้แล้วก็กิจกรรมเล่นอะไรยังไงบ้างแน่นอนว่าเมื่อกี้ก็พี่นุชก็แนะนำไปแล้วนะครับในส่วนขั้นตอนต่างๆก็ติดตามเพิ่มเติมได้ในส่วนของช่องทางของทาง
ค่ะ ก็
OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิต
ทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ของ Ocean Life ไทยสมุทร
ครับ
Ocean Club Application ก็ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะขอบคุณมากนะคะ
คุณพี่นุช บขอบคุณครับพี่ครับ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวขอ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 ก่อนแป๊บนึงนะโอเค
ได้ครับ โอเค
อ่าหนึ่งสองสาม ขอแนวตั้งนิดนึงนะคะหนึ่งสองสาม เออ of love ค่ะ
เห็นเห็นคนยิ้มส่งพลังความยิ้มความสุขไปให้
อ่ะก็กลาง
ยิ้มไกลยิ้มไกล
กัน ถูกไหมเราเราส่งพลังดีๆไปถึงกันและกันนะคะค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตรงกลางเลยลูก insert
ได้เลยครับทางโน้นครับ
ไม่ตรงนั้นแหละ
โน่นโน่นโน่นอยู่อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันครับ
ชี้ๆกันนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับ
ขอกล้องนี้นะคะ
ได้ครับ
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอเก็บวิดีโอฝั่งนี้ด้วยนะคะ
ได้ครับ
ขอวิดีโอนะคะ ค่ะ
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกทุกภาคส่วนมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะน้องนนท์ต่อนะคะ พี่นนท์ต่อก่อนค่ะ
อ้าวอืม
เรื่องดีๆค่ะคอนเสิร์ต
อ๋อโอเคครับ
อุ้ยนนท์เธอ
ไม่ได้ระแวงหรอกมันประมาไม่มันเยอะอะ
เหรอไม่ชินเหรอ
กดดัน
นี่นักร้องซุปเปอร์สตาร์ระดับนี้ไม่ต้องชินแล้ว
ไม่เลยอย่าให้ผมไปตรงนั้นเลย
อ่ะ อ่ะนนท์เอาเลยนะอ่ะ
ครับผม
เรียกว่าคอนเสิร์ตก็ยังมาแน่นๆข้ามปีข้ามอะไรกันไปเลยทีเดียวสำหรับเราอ่าฮะเป็นยังไงบ้างเราแบบ
อ่า ครับผม
ฮอตอะไรขนาดนี้
อ๋อตัวผมตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าฮอตหรอกตัวผมตัวผมแค่รู้สึกว่าตัวชิ้นงานเพลงที่เราปล่อยไปอ่ะมันมันมันทำงานได้ดีมันมีคุณค่ากับผู้คน
อ่า
อ่ะอย่างอย่างตอนนี้นะตารางมันก็จะยาวไปจนถึงปีหน้านะผมไม่แน่ใจว่าพี่เขาเป็นใครนะแต่เขาโบกมือผมผมก็เลย
เออเราก็ต้องตอบไปเขาอ่า
ทักเขาใช่ พอยาวไปถึงปีหน้าแล้วอ่ะอย่างเช่นเอ่อยี่สิบเอ็ด
อ่า
กุมภาพันธ์ปีหน้านี่ก็จะเป็นงานของทาง OCEAN Life นะ NONTIVERSE of Love คือผมว่าการเดินทางของเพลงอ่ะตลอดที่เราอยู่ในวงการนี้มาผมว่ามันก็เป็น เป็นอะไรเป็นเป็นโชคที่ดีนะของของผมแล้วก็รวมไปถึงเพื่อนๆหรือพี่ๆทุกท่านที่อยู่เบื้องหลังทุกชิ้นงานของผมอะไรเงี้ยทุกโปรเจกต์
อืมแล้วที่สำคัญคือแฟนคลับคุณก็คือตอนแรกทุกอกมาทุกเพศทุกวัยวันนี้คือตัวจิ๋วและทุกรุ่นแหละ
เจ็ดรุ่น
จริงนะเนี่ย
เด็กน้อยวันนี้เด็กน้อยวันนี้คืออะไรงงไหมว่า
อนุบาลสองห้า
อ๋อวันนี้มีน้องน้อง
มีขนาดนี้
ห้าหกขวบอ่ะ
คุณไหนอะไรเงี้ย
คิดไหมคะ
เอ็นดูมากเลยโรงเรียนเลิกบ่ายสองคุณแม่มารับบ่ายสองถึงนี่แล้วแปลก
เออแล้วเหตุผลที่ชอบเราคือไม่ได้เกี่ยวกับเพลงนะหน้าตาด้วย
ๆก็เพราะว่าเราหล่อนะอ่าคุณไปเล่นไป
เอ อ
เด็กไม่พูดโกหก
อ่าเนี่ยผมโตได้ด้วยกำลังใจไม่จริงพวกนี้แหละผมโตได้ด้วย อะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าผมผมว่ามันก็ ส่วนหนึ่งคือผมปฏิเสธไม่ได้ว่าผมก็พยายามที่จะดูแลตัวเองอ่ะให้ให้เราทำงานนี้อย่างน้อยแบบเขาฟังเพลงแล้วเขาลืมตามมาดูเราสักแวบหนึ่งแล้วเออเราไม่ได้แบบว่า
อ่า
ทำให้เขาลำบากใจอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ว่าเราก็อยากจะเป็นเวอร์ชันที่ดีของเราแหละครับมันก็เหมือนการลงทุนกับตัวเองอ่ะและดูแลตัวเองมันก็เป็นขั้นตอน
อ่า ก็คือก็คือ
ซื้อประกันให้ตัวเองนี่ก็เป็นขั้นตอน
เอออ่ะ
ขายของดีอ่ะ
นนท์ถามถึงเรื่องภาคใต้หน่อยตอนนี้มันเริ่มอยู่ในช่วงการฟื้นฟูแล้วเราก็เป็นคนใต้คนหนึ่งกับเหตุการณ์
ครับผม โอ้นี่ผมดูฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆ ผมในฝั่งของเอ่อในในฝั่งของกรรมการและกันของมูลนิธิ Wildlife เนาะเรามีการช่วยเหลือเข้าไปแล้ว เบื้องต้นอย่างที่ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราจะพยายามรวมตัวทุกคนใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่มันตรวจไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการฟื้นฟูอื่นขึ้นมาอีก ก็ก็อยากอยากจะช่วยให้ครบเนี่ยซึ่งจริงๆตัวของพี่โอ๊ตพี่ป๊อปหรือพี่ๆทุกท่านคณะกรรมการอ๋อเหรอตกใจเหรอ ก็ในส่วนของพี่โอ๊ตพี่ป๊อปแล้วก็คณะกรรมการทุกๆท่านในมูลนิธิเนาะทุกคนตั้งใจมาก แล้วก็จริงๆเราเราตื่นตัวกันตั้งแต่วันแรกที่มีข่าวเราเราเห็นต่างๆ แล้วก็ยังคงทำงานอยู่ตลอดในส่วนของมูลนิธิ Wildlife ก็พยายามช่วยเท่าที่เราทำได้แหละ แต่แน่นอนว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง แต่เราพยายามที่จะทำอะไรก็ได้ที่เราพอจะทำได้ เรามีเสียงเราก็อยากจะใช้มัน
แต่เห็นมีแฟนคลับของเราที่เขาบอกว่าขอของมันอ๋อตรงนี้เรารู้สึกไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ไม่รู้สึกอะไร
แบบเห็นใจเขาไหม
ผมรู้สึกว่า ไม่รู้สิ ผมว่าถ้าคนเรายังมีการน่ะปัจจุบันมันก็สร้างสร้างอนาคตได้อยู่อืม
แต่เหมือนกับเขาก็แบบว่าเป็นเขาก็รักเราจริงๆเลย
ไม่เป็นไร ไม่ไม่เป็นไรเลย
เหมือนเขาเสียดาย
ไม่ไม่อ่าใช่เขาเสียเหมือนน่าจะเป็นอัลบั้มแบบ
เป็นบงด้วยเป็น
อ่าเป็นอะไรที่มันไม่มีแล้วอ่ะ
หนัก
ซึ่งซึ่ง
เออ
เอ่อผมก็คงไม่ผลิตแล้วแหละ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขามากดดันกันอีกเพราะว่าหลายบ้านนะไม่ไม่ใช่แค่น้องคนเดียวผมเห็นหลาย ๆ คนเลย ก็อุปกรณ์เสียหายกันไปเอ่ออัลบั้มหรืออะไรกันเอ่อส่วนหนึ่งคือผมผมมองว่า ตราบใดที่ที่คุณยังยัง support ผมอะผมก็จะพยายามทำชิ้นงานทุกๆชิ้นงานอ่ะให้มันดีเทียบเท่าพอที่คุณจะเก็บไว้ในบ้านได้อีกครั้งหนึ่งเออผมว่า หน้าที่ผมแค่นั้นมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ส่งกำลังใจเยียวยาเขาหน่อยนะคะ
ส่งกำลังใจเหรอครับ แน่นอนกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็ผมว่ารวมไปถึงในส่วนของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่าน ให้ทำหน้าที่ตัวเองได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ผมในฝากฝั่งของประชาชนหรือศิลปินเนี่ยเราก็พยายามทำทุกสิ่งที่ทำได้ อยากให้รู้ว่าเราตั้งใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้มากๆรวมไปถึงความช่วยเหลือต่างๆ ด้วยขอให้เอ่อเราผ่านช่วงเวลาเนี้ยไปด้วยกันได้ดีที่สุดนะครับ แน่นอนนี่ก็น้ำลงแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขอ
ขอบคุณนะครับ
Welcome to Star Society.